โอ้ มันออกต้นมือใดนอน คันว่ามาก็สิ เอาทิ่มมาซื่นน่ะ
เอามีดมาอยู่ด้วยล่ะแม่
ฮะ อ๋อ เป็นจีนะ เนี่ย อยากได้จักจีจังจ้ะ
นี่เดี๋ยวอันนี้มา
หมดแล้วก็เป็นต้นให้เปื่อย มดแดงก็กิน มดแดงก็อึดอยาก <laughs> ฮ้อนหมดกินมัน โอ้ย มาดอกน้อยเถอะ
เกิดเชื้อราขาวๆ
กี่คือเดือนต้นนี่ โอ้ มาให้มันเปียดอกสิ ฝนบ่หามาเลยดอกงามอยู่
ออกหลายกว่าเก่า
น้ำมุม น้ำมุมมีแต่มดแดงกิน โอ้ย มีแต่กินก่อนเว้ย มีแตะเปาะแตะแปะ ไม่เห็นนะขาวมันเถาเลย
เห็ด แม่ได้เห็นขี้กระเดียน
มันจีดสิ
แม่นเป็นกี นี่เห็ดนาขาว
มันกินที่เดียนไง น้อยแตกๆ ดิ มันเป็นแตกๆ อยู่นะ บ่มาเมื่อวาน
เมื่อวานบ่ได้มาเก็บ
มันบ่งบามือเก็บนี่ ซ้ำนี่วะ แม่น้ำหมูมันคือออกหน่อยแต่ว่า
มันเข้าจะออก มันกำลังออก มีสองต้น
แต่ว่าสองต้นนั่นคือยังทันเห็นเชื้อรา เอาว่ามันสิได้แกงอีหลีติ
โอ้ย ได้หลายเติบเลยเด้อ
สอง โอ้ย หญ้าก็ได้ เห็ดนาขาวน้อย สมัยเก่า อู้ ต้นหวาน
เหี่ยวแล้วเด้อ
ถึกแดด
ดอก เดี๋ยวบ่เห็น
มันออกที่ต้นนี่ละมื้อนั้น
นี่เห็ดเผิ้งหวาน
นี่เราเก็บที่โพสี
แม่บ่ต้องเก็บมัน บ่ต้องเก็บ เอาอันใบไม้มาถม ให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่เลย กึบกึบกึบ เห็ดผึ้งหวาน
ออกก็มีดอกมือ วางเก็บหมด
นะคะ แล้วปิดไว้ เอาใบไม้มาปิดไว้ มันเหลียวบ่เห็นเลยนะ มาเบิ่งเลย
บ่ต้องเก็บ
แปลงนี้ 3 ปีค่ะ มีได้ปลูกเสริมบ้าง มีทั้ง 2 ปี 3 ปี แปลงใหญ่ 4 ปีค่ะ ที่เห็ดเกิดเยอะๆ แล้วจบผลงานวันนี้
เสื่อนไปต้นไปทางนี้กันตัว
บ้านเก็บเบิดบ่
บ่ จังมันออกนะ ซุมื้อ มันสิมีไปซองนี่ เฮาเก็บมาไปก่อน
มาดูอีแม่ย่างไปเบิ่งเลย เห็ดเผาะ แต่มันบานแล้ว แต่ว่ารอบนี้บ่ทันมี นี่ มีต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็ต้นนั่น เห็ดเผิ้งสามต้น
เคยออกแล้ว
ต้นนี้ ต้นนี้ 12 ดอกหรือ 14 ดอกอย่างที่หนุ่มนับตอนนั้น
ที่มันมีงาใหม่อยู่ติ
อันนี้ไม่ใช่มั้ง
เห็ดอะไรปุ๊บ
เห็ดยังบ่ บ่ มันบ่ทันได้เกิด รอบนี้มันเกิดสองหรือสามรอบแล้ว ต่ำๆ บ่ทันได้มีเห็ดออก
โอ้ย ฮ้อนเอา
4 ปีค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่มีเห็ดนะคะ เห็ดยังไม่เกิดสักชนิดเลย แต่ก็จะมีเห็ดเผาะบ้างประปราย ต้นสองต้น 3 ปีค่ะ มีทั้งปลูกเพิ่มก็ต้นเล็กก็มีก็บางต้นก็ปีหนึ่ง บางต้นก็ 2 ปี บางต้นก็ 3 ปีค่ะ รุ่นนี้จะตายเยอะกว่ารุ่นแรก ต้นนี้ปลูกเพิ่ม อันนี้ 3 ปีนะคะ เรามียางนาทั้งหมด
ไร่11ไร่
ประมาณ 10 หรือ 11 ไร่ประมาณนี้ค่ะ มีตั้งแต่ 1 ถึง 4 ปี ปลูกใหม่ปีนี้ก็มี
ไปฝากไปตอน